รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มาแล้วครับ แล้วมาลุ้นกันว่าใครจะได้รถยนต์คันใหม่กลับบ้านในวันนี้ และนี่คือเกมแจกรถ Presented by Mitsubishi Motors
Mitsubishi Mirage เป็นตัวเองไปให้สุด Mitsubishi Attrage ชีวิตธรรมดาไม่เป็น New Mitsubishi Xpander Cross อีกขั้นกับ SUV ที่เป็นคุณ New Mitsubishi Triton Athlete เหนือชั้นสายพันธุ์สปอร์ต Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition ที่สุดแห่งยนตรกรรมเหนือระดับ พร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะ สัปดาห์ที่แล้วพบกับ 2 คู่แข่งทีมใหม่ สงสัยจะยังไม่ชินเกม ทีมคุณมาร์คและคุณฝนโยนคะแนนไปให้คู่แข่งซะงั้นมาลุ้นต่อว่าวันนี้ใครจะพลิกเกมขึ้นมาครองตำแหน่งแชมป์ไว้ได้ ห้ามพลาด
และข้อนี้ตัดสินครับข้อที่3 6ตัวเลือกมาครับ และทีมผู้ประกาศจะกลับมาสลับ1คู่อีกครั้งหนึ่ง
1 กับ 6 ค่ะ
จัด 1กับ 6 ให้ทีมผู้ประกาศนะครับโบโบ
1 กับ 6 ครับ
ทีมนักร้องว่ายังไงครับ
อ่ะพี่เลือกบ้าง
6 กับ 2 ค่ะ
6กับ2สลับกันครับ ทั้ง2ทีมต้องการแต้มจากคะแนนในข้อนี้เพื่อเป็นผู้ชนะครับแนวคำถามเป็นยังไงโบโบ ให้พวกเรานึกถึงอาหารทอด
อาหารทอด
ในเมนูต่างๆเวลากินอาหารทอดเพื่อนจะทักว่ายังไงแก
อ้วน
ระวังอ้วนเพราะว่าในอาหารทอดมีปริมาณไขมันที่ไม่เท่ากันในแต่ละเมนู
ครับ
คำถามครับอาหารทอดเมนูใดมีปริมาณไขมันมากกว่ากัน เราวัดในน้ำหนักที่เท่ากันเลยนะครับ ขึ้นมา2ภาพเลือกตอบเมนูที่ปริมาณไขมันมากกว่านะครับตั้งใจให้ดีมือใกล้ปุ่มเลยนะครับระหว่าง
อะไรอร่อยกว่ามันต้องมากกว่า
ไข่เจียวครับ เจอครับ หัวหอมใหญ่ทอดครับเอาแล้วทีมผู้ประกาศตอบได้ก่อนฮะแล้วเลือกหัวหอมใหญ่ทอด
ถูกต้องครับ
คุณเชื่อว่าไขมันมากกว่าไข่เจียว
เพราะว่าหัวหอมพอใส่มันจะอมน้ำมันครับ หรอ
ฮะ
อย่าพูดเยอะเลยเดี๋ยวมันผิดแล้วมันอายเขา
ตอบถูกได้1แต้มนะฮะตอบผิดโอนแต้มเลยนะฮะหัวหอมใหญ่ทอดมันเป็นคำตอบที่ทำไมครับคุณฝน
ถูกต้องครับ
คุณมาร์คมันทำไม
ถูก
มันเป็นคำตอบที่ผิดยังไงมันผิด
ถูก ถูก มันอ้วน
มันอ้วนมันจึง
มันอ้วนมันถูก
มันถูกต้องครับผมโอเคหัวหอมใหญ่ทอดมีปริมาณไขมันมากกว่านะฮะทีมนักร้องต้านไว้ให้อยู่นะฮะนี่ข้อสุดท้ายแล้วนะครับ และระหว่างหัวหอมใหญ่ทอด มือที่ปุ่มเลยนะครับเจอกับ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ทอดครับโอ้โหเอาละตอนนี้แม่ทีมผู้ประกาศเครื่องติดแล้วนะฮะยังคงยืนยันว่าหัวหอมใหญ่ทอดแต่คุณเลือกหัวหอมใหญ่ทอดแล้วมันทำไมมาร์ค
มันถูกสิ
มันก็ต้องถู
มันทำไม
ครับ
กสิคะ
สายฝน
เลือกไปแล้ว
ถูกค่ะ
ถูกได้แต้มผิดโอนเลยนะฮะมันทำไม
มันถูกต้องครับ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับเอาแล้วโอ้โห
ถูก ถูก
และตอนนี้นะฮะทีมนักร้องระวังเลยนะฮะทีมผู้ประกาศต้องการแต้มเดียวเพื่อเป็นแชมป์ทีมใหม่เลยนะครับ
เรื่องอ้วนเราถนัดฮะ จ้ะ
น่ากลัวจังเลยอ่ะ
โอเค
น้องถามว่าทำไมเราสองคนถึงดูดีขนาด
ไม่เอาไม่เอา
ดีเขาเครื่องร้อนช้าแต่ช้าแล้วก็มาเร็วมากเอาละฮะตั้งใจดีคุณยังมีโอกาสชนะได้นะครับปริมกับ3ครับระหว่างเม็ดมะม่วงหิมพานต์ทอดเจอกับ
นี้
ปีกไก่ทอดนะโอ้ยเอาแล้วผู้ประกาศ
เหรอ
หยุดไม่อยู่แล้วฮะ
ไก่สิหนังไก่
หนังไก่อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
ข้อที่2ทีมผู้ประกาศไม่ได้ตอบเลยแต่ได้แต้มข้อนี้ทีมผู้ประกาศกดไม่หยุดเลย
แล้วก็ได้แต้มทุกครั้ง
ได้แต้มด้วย
และปีกไก่ทอดมันทำไมมาร์ค
มันถูก
ถูกค่ะ
มันทำไมสายฝน
มันถูก
มันทำไมมาร์ค
มันถูกสิครับมันถูกมันอ้วน
มัน เป็นคำตอบที่
ถูกต้อง
มันอ้วนไหมมันอ้วนมันผิดฮะ
มันอ้วน
กลายเป็นว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์ไขมันเยอะกว่าครับโอ้โหทีมนักร้องรับ
อ๋อเหรอ
ไม่น่าล่ะกิน
แต้มไป
มากับดวงจริงๆ
ถั่วแล้วอ้วน
มากับดวงรับแต้มไปฮะรับแต้มไป
ค่ะมากับดวงเอาเหรอไม่กินถั่วมันบวมๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
และเราไปกันต่อนะครับเมนูที่มีไขมันมากกว่ากันนะครับปีกไก่ทอดเจอกับ กุ้ยช่ายทอดครับเอาแล้วยังไงโอ้โหมาร์กกับสายฝนได้ตอบก่อนอีกฮะเลือกกุ้ยช่ายทอด
กุ้ยช่ายครับ
ครับกุ้ยช่ายทอด
มันมีทั้งแป้งที่จะกลายเป็นไขมันแล้วมันก็อมน้ำมันเวลาทอด
นั่นไง
เมื่อเอามาทอด
และกุ้ยช่ายทอดเป็นคำตอบที่ทำไมมาร์ค
ที่ถูกต้องครับ
สายฝนมันทำไม
ถูกค่ะ
มันเป็นคำตอบที่ทำไม
ถูกต้องครับ
ถูกค่ะ
มันเป็นคำตอบที่
ถูก
มันผิดฮะโอ้โหปีกไก่ทอด
พี่
มันก็กุ้ยช่ายทอด
ไม่ใช่สายคีนหรือไงมันถึงผิดน่ะ
ตอนนี้เห็นไหมฮะกรรมตามสนองนี่เขายืนเฉยๆรับโอนแต้มมา
เฮ้ย เราลองยืนเฉยๆบ้างไหม
เดี๋ยวเรายืนเฉยๆนะ
สถานการณ์ตอนนี้คุณผู้ชมฮะบ้าบอคอหอยพอกมาก ทีมนักร้องไม่ได้กดตอบเลยแต่ตอนนี้ยัน2-2แล้ว ในขณะที่โอ้โหทีมผู้ประกาศนะปั๊มคะแนนไม่อยู่แต่ไม่ได้เลยนะฮะสุดท้ายแล้วนะครับระหว่างกุยช่ายทอดเจอกับ หมูกรอบครับโอ้โหเอาละตอนนี้ ทีมนักร้องครับฟาดหมูกรอบโบ้งเข้าไปเลย และหมูกรอบเป็นคำตอบที่ทำไม
ผิด
มันทำไมปริม
ถูกค่ะ
มันทำไมสาม
ถูกค่ะ
มันเป็นคำตอบที่
ส่วนมันน้อยมันผิด
ผิด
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 มันผิด
ผิด
ถูกต้องครับโอ้ยเอาแล้วเพราะฉะนั้นแชมป์ทีมใหม่นะครับปริมและ3ครับ
แม้เราจะรู้กันดีนะคะว่าอาหารทอดๆกรอบๆเนี่ยมีปริมาณไขมันซ่อนอยู่ไม่น้อย แต่บางทีมันอร่อยอะค่ะ จนหยุดตัวเองไม่ได้ แต่บอกได้คำเดียวว่าจานเดียวไม่เคยพอ อย่างอาหารจานแรกที่มีปริมาณไขมันพุ่งสูงสุดมาเป็นอันดับที่ 1 เลยก็คือ หัวหอมใหญ่ทอดค่ะ ที่ใน 100 กรัมมีไขมันสูงถึง 60 กรัมเลยทีเดียว แม้จะเป็นผักทอดแต่ก็ชุบแป้งทอด แถมหอมหัวใหญ่ก็ยังดูดน้ำมันได้ดีอีกด้วย ต่อด้วยอาหารทานเล่นเคี้ยวเพลินๆ อย่างเม็ดมะม่วงหิมพานต์ทอด ที่ในปริมาณ 100 กรัม มีไขมันสูงถึง 49 กรัม โบโบละชอบชอบ เคี้ยวไปเคี้ยวมาอ้าวหมดจานเฉยเลยค่ะ ไปต่อกับเมนูสามัญประจำบ้านอาหารเอาตัวรอดของใครหลายๆ คนอย่างไข่เจียว ที่นึกอะไรไม่ออกก็เจียวไข่ไปก่อนละกันค่ะ เหมือนจะเป็นอาหารง่ายๆเบาๆ แต่ไขมันเนี่ยไม่เบาเลยนะคะ เกือบ 31 กรัมเลยแหละค่ะ มาถึงเมนูสุดฮิตของศักราชนี้อย่างหมูกรอบ ที่ในเนื้อนุ่มๆหนังกรอบๆ 100 กรัมเนี่ยให้ปริมาณไขมันราวเกือบ 30 กรัมเลยนะคะ อีกหนึ่งเมนูสุดโปรดของคนทุกวัยอย่างปีกไก่ทอด เมนูของทอดสุดคลาสสิกที่กินเมื่อไหร่ก็ฟินฟิน มีปริมาณไขมันอยู่ที่ 15 กรัมค่ะ สุดท้ายกับอีกหนึ่งเมนูทั้งกรอบทั้งหนึบอย่างกุ้ยช่ายทอด ที่มีไขมันอยู่ประมาณ 8 กรัมในกุ้ยช่าย 100 กรัม แหมต้องกินกับน้ำจิ้มสีดำรสเด็ดสักหน่อย เขียวลืม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแม้ของทอดจะมีไขมันอยู่มาก หากเราทานแต่พอดีและออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยก็ได้อยู่นะคะ
เดี๋ยวปริมกับสามจะต้องทำการป้องกันแชมป์
ค่ะ
ถ้าเขาทำสำเร็จเขาจะได้ลุ้นเพราะนั้นทีมผู้ประกาศฮะส่งมอบความปรารถนาดีหน่อยฮะ
ขอให้ได้รถที่ชอบนะคะ
ขอบคุณค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
แต่ที่แน่ๆตอนนี้นะฮะแชมป์ทีมใหม่ปริมกับ3นะฮะเด็กฟันกลาเซสมอบแว่นตาแฟชั่นรุ่นดีซีรีส์มูลค่า 7,990 บาทนะครับ โอเคมาร์คสายฝนครับผมดีใจที่ได้เจอพวกคุณครับ
ดีใจเหมือนกันครับขอบคุณมากครับ
ครับผม เอาละปริม3โอนย้ายมาอยู่ในโพเดียมแชมป์เลยฮะคุณมาร์คยังไงจะขึ้นรถแล้วฮะ
ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้เลยฮะโอเคเอาละตอนนี้แสดงความดีกับตำแหน่งแชมป์ทีมใหม่ด้วยนะครับและตอนนี้ถึงเวลาที่คุณต้องป้องกันแชมป์สมัยแรก และถ้าคุณทำสำเร็จเราจะมาเลือกรถยนต์ที่คุณชอบและตามหากุญแจที่ใช่กันคุณพร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
แต่ผมบอกเลยฮะว่าผู้ท้าชิงที่จะมาจัดการกับคุณสองคนเนี่ยไม่ธรรมดา เรียกว่าเป็นลูกชายของผมเลยก็ว่าได้เป็นลูกชายในวงการบันเทิงของผมเลยวันนี้มากับน้องสาวด้วยผู้ท้าชิงก็พร้อมแล้วเชิญเลยครับ ว้าว โอ้โหนี่ดูซะก่อนดูยัง เป็นไงใจเย็นก่อนฮะยังไงโอ้สงสาร
สวัสดีครับพ่อครับขออนุญาตครับ
โอ้โหเบา อ่ะเพราะนั้นมาเลือกรถยนต์ที่ชอบกันเลยฮะ ไม่ได้ อาจจะดูลำเอียงไปนิด
ครับผม
คุณสุริยนต์
ครับ
นี่คือน้องสาวของคุณ
น้องสาวแท้ๆผมเลยครับห่างกัน3 ปี
เราสองคนรู้จักกันมานานผมไม่เคยทราบแล้วว่าคุณมีน้องสาว
จริงไหมครับ
ว้าวน้องหนึ่งแนะนำตัวหนะครับน้องหนึ่งตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ก็เป็นพนักงานบริษัทเอกชนนี่แหละค่ะทำพวก digital platform
โอ้ว้าวบอกก่อนเลยละกันนะฮะสำหรับคุณสุริยนต์และน้องสาวนะฮะถ้าเกิดคุณล้มแชมป์สำเร็จวันนี้มีของรางวัลพิเศษครับนาฬิกา Timex แบรนด์ดังจากอเมริกันนะครับเรียกว่าสัญชาติอเมริกันที่มีมานานกว่า 16 ปี เขาจะมอบนาฬิกาคอลเลกชันใหม่รุ่น MK1 ฮะ เป็นรุ่นที่ได้แรงบันดาลใจมาจากนาฬิกาทหารอเมริกันนะครับ แล้วก็พิเศษสำหรับประเทศไทยเลยนะฮะ เป็น Thailand Limited Edition หน้าลายทหารแบบ camo เลยรวมมูลค่า 11,800 บาท ถ้าคุณทำสำเร็จนะฮะ แต่ถ้าเกิดทำไม่สำเร็จแล้วก็ของรางวัลชุดนี้เป็นของคุณผู้ชมที่ดูใน Facebook Fanpage เกมแจกรถทันที ส่วนแชมป์วันนี้ผมมีของรางวัลพิเศษเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเกิดคุณป้องกันแชมป์ได้ คุณอาจจะได้รถยนต์คันใหม่ เพราะฉะนั้นเอาไปเลยนะครับ บัตรคูปองเติมน้ำมันฟรีจำนวน 2,000 บาทครับ จากสถานีบริการน้ำมัน PT และนอกจากนี้นะฮะยังให้บัตรสมาชิก Max Card ระดับ VIP ครับ เป็นส่วนลดในการเติมน้ำมันพิเศษนะครับ ส่วนลดลิตรละ 50 สตางค์นะฮะ โอ้โห ไม่ใช่เงินน้อยๆ ลิตรละ 50 สตางค์นี่ถือว่าถ้าเติมกันบ่อยๆ นี่คุ้มมาก แล้วก็ส่วนลด 50% สำหรับเครื่องดื่มในร้านกาแฟพันธ์ไทย แล้วก็สิทธิพิเศษมากมายเพราะฉะนั้นแชมป์มีอะไรจะขู่อาฆาตผู้ท้าชิงก่อนไหมฮะ
ก็ล้มยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าฐานค่อนข้างแข็งแรง
เอาสิผู้ท้าชิงกล่าวอะไรกับแชมป์หน่อยไหมฮะ
จัดไป
นี่ให้น้องสาวด่าแทน
ปกติน้องสาวผมนี่ไวมาก วันนี้มา
วันนี้เอ๋อเลย
วันนี้เอ๋อช้า
อ๋ออาจจะ
เจอน้องเขาตั้งแต่ในห้องแต่งตัวเรารู้สึกแบบมันยอมไม่ได้
โอเค ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันแบบนี้สนุกแน่นอนเอาเลยนะฮะ
ครับ
คำถามข้อที่ 1 มาเลยครับ 6 ตัวเลือกมาเลยโบโบ ตอนนี้ทีมแชมป์จะได้สลับ 1 คู่ก่อนครับ 2 ตัวเลือกว่ามาเลย
เอา1กับ3ครับ
โบโบ1กับ3สลับกัน โอเคผู้ท้าชิงครับสลับ 1 คู่ฮะ
4 กับ 6 ค่ะ
4 กับ 6 จัดไปครับ ก่อนจะเริ่มต้นกันเรามาฟังแนวคำถามก่อนจะได้ตั้งสติกันนิดนึงก่อนโบโบแนวคำถามข้อแรกเกี่ยวกับอะไร เอาละใครที่เป็นแฟนช่อง 3 นะครับ แล้วก็สนใจงานพิธีกรเป็นพิเศษน่าจะตอบข้อนี้ได้ เพราะว่าในข้อแรกเป็นเรื่องของพิธีกรของช่อง 3 นี่แหละครับ และลำดับในการเริ่มงานของเขา คำถามง่ายมากใครเป็นพิธีกรช่อง 3 ก่อนกัน รายการช่อง 3 เท่านั้นนะครับใครเป็นพิธีกรช่อง 3 ก่อนกัน ขึ้นมา 2 รูปกดปุ่มไฟคนที่เป็นพิธีกรมานานกว่าเริ่มก่อน
คนที่เริ่มต้นเป็นพิธีกรก่อน
อีกคนหนึ่ง
ครับ
ของช่อง 3 นะฮะระหว่าง คุณต๋อยไตรภพนะฮะ กับ คุณแม่พี่พาโอ้โหเอาแล้ว
เราได้ใช่ไหม
ผู้ท้าชิงได้ก่อนโอเคสุริยนต์และน้องหนึ่งนะฮะ มั่นใจนะฮะ
ครับต้องมั่นใจ
มันทำไมคำตอบนี้มันทำไม
มันถูกต้องครับ
มันถูกต้องครับ
อยู่แล้ว
มันยังไง
ถูกนะคุณพ่อครับ
ยังไงฮะ
มันต้องถูกครับพ่อถูกครับมันพ่อจะตอบได้เนี่ย
มันไม่ใช่ถูก ถูกแล้วครับถูกแล้วได้คะแนนแล้วครับโอ้โหจะเดินมาต่อย เอาล่ะไปต่อเลยนะฮะครับระหว่างพี่หนุ่มแหม่มสุริวิภากับ วิทวัฒน์สุนทรวิเนศโอ้โหเอาแล้วตอนนี้แชมป์ได้ก่อนนะฮะปริมกับ3มั่นใจเลยไหมว่าคุณวิทยวัฒน์มาก่อน
ค่อนข้างมั่นใจค่ะ
ช่อง3นะฮะ
ค่ะ
คุณวิทยวัฒน์เป็นคำตอบที่ทำไม
ถูกค่ะ
มันทำไม
ถูกค่ะ
เป็นคำตอบที่
ถูก
ยังไง
ถูกค่ะถูก
มัน
ผิดสิครับ
ทางไงนะ
ต้องผิดสิครับ
มัน
ต้องผิดสิครับ
มันผิดฮะ โอ้โหพี่หนุ่มแหม่มสุริวิภาอยู่ช่อง3ก่อนโอ้โหผู้ท้าชิงนะฮะสุริยนต์และน้องสาวได้2คะแนนคุณต้องการอีกแต้มเดียวเท่านั้นคุณขึ้นนำข้อ1เลยนะฮะ ตั้งใจดีๆแชมป์อย่าปล่อยให้เป็นแบบนั้นนะฮะ และระหว่างคุณวิทยวัฒน์สุนทรวิเนศกับ น้าเน็กละฮะใครอยู่ช่อง3ก่อนโอ้โหเอาแล้ว ตอบมาว่าน้าเน็ก โอ้โห ขอบคุณที่ให้เกียรติกัน และเป็นคำตอบที่ทำไมถูกน้าเน็กเขาทำไมถูกเป็นคำตอบที่
ต้องทำไมเคยแวะมาช่อง3
ที่ทำไม
ถูกครับ
ที่ ถูกมันผิด จะบ้านะครับคุณวิทยวัฒน์เขาอยู่มานานกว่าผมโธ่เอาละแชมป์เอาแต้มไปเลยนะฮะ แต่ตอนนี้ตั้งใจให้ดีนะสุริยนต์กับน้องหนึ่งคุณต้องการอีกแต้มเดียวเพื่อขึ้นนำข้อหนึ่งแชมป์คุณต้องยันให้ได้นะฮะใครได้ข้อหนึ่งก่อนว่าได้เปรียบมากและระหว่าง พิธีกรซุปเปอร์สตาร์สุดหล่อขวัญใจมหาชนอย่างน้าเน็ก พูดเองก็อายเองเจอกับ คุณวิลลี่แมคอินทอชนะฮะเอาแล้วมาทีมแชมป์ตอบมาแล้วว่าน้าเน็กนะฮะน้าเน็กเป็นคำตอบที่ทำไม
ถูกค่ะ
เป็นคำตอบที่
ถูกค่ะ
ที่ทำไม
ถูกสิคะ
ผิดโยนแต้มให้ฝั่งโน้นเขาขึ้นนำ1-0เลยนะฮะ
เอา
โยนแต้มเลยนะฮะและเป็นคำตอบที่ทำไม
ถูกค่ะถูกค่ะ
มันผิดฮะ คุณวิลลี่เข้ามาก่อนฮะเพราะฉะนั้นในข้อแรกนะฮะสุริยนต์และน้องสาวเอาไป1คะแนน โอ้โห ให้แชมป์ได้ซ้อมก่อนครับเครื่องก่อน และวิลลี่กับ คุณดูสัญญาแล้วฮะ ถูกต้องครับพี่วิลลี่มาก่อนนะครับ
คิดดูแล้วบ้านเรามีพิธีกรมากความสามารถเต็มไปหมดเลยนะคะแต่ละท่านก็มีผลงานให้เราได้ชมกันมาเนิ่นนานหลากหลายรายการอย่างที่ช่อง3ของเรานี่ต้องเริ่มด้วยพิธีกรในตำนานอย่างอาต้อยไตรภพลิมปพัฒน์ที่ถือเป็นผู้บุกเบิกรายการเกมโชว์ให้กับสถานีด้วยรายการเอาไปเลยในบทบาทของพิธีกรและผู้จัดเมื่อปี 2527 ก่อนจะสร้างปรากฏการณ์ด้วยรายการต่อมาอย่างฝันที่เป็นจริงและทไวไลท์โชว์ค่ะและในปี 2539 เราก็ได้ชื่นชมดวงดาวกับรายการทอล์กโชว์สำหรับผู้หญิงอย่างสมาคมชมดาวและได้พี่หนูแหม่มสุริวิภามาประเดิมงานพิธีกรในช่อง 3 เป็นครั้งแรกคู่กับคุณแหม่มคัทลียาพร้อมกับสัมภาษณ์พูดคุยกับดาราดังในเรื่องราวต่างๆค่ะจากนั้นคุณวีทีหรือวิทยวัฒน์สุนทรวิเนศพิธีกรชายรุ่นเก่าที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีก็ได้มาเป็นพิธีกรช่อง 3 ครั้งแรกกับรายการตี 10รายการวาไรตี้ทอล์กโชว์ของคนนอนดึกในปี 2540 นั่นเองมาถึงอีกหนึ่งพิธีกรสุดหล่อที่ผันตัวมาจากบทบาทพระเอกและเริ่มงานผู้ดำเนินรายการให้กับช่อง 3 ครั้งแรกเมื่อปี 2541 ในรายการสารเน รายการวาไรตี้สุดฮาที่แคนดิดแกล้งแขกรับเชิญอำกันจนน้ำตาเล็ดเลยแหละค่ะ และเราจะขาดพิธีกรที่หล่อที่สุดในโลกท่านนี้ไปไม่ได้นั่นคือน้าเน็กของเรานี่เองค่ะ ที่แจ้งเกิดด้วยการเป็นพิธีกรรายการเกมโชว์ท้าดวงอย่างเกมวัดดวง ก่อนจะมาเป็นพิธีกรให้กับช่อง 3 ในปี 2547 กับรายการวาไรตี้กินเที่ยวอย่างเปรี้ยวปาก คู่กับนางเอกสาวสวยคุณจอยเรลานีค่ะ สุดท้ายด้วยพิธีกรมากฝีมือที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างดีกับบทบาทผู้ดำเนินรายการทอล์กโชว์ก่อนจะมาร่วมงานกับช่อง 3 เป็นครั้งแรกในฐานะพิธีกรรายการเกมโชว์เมื่อปี 2562 กับรายการ Divided คนไม่ยอมเกม เกมโชว์ที่ท้าทายด้านมืดของมนุษย์ค่ะ
สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะผู้ท้าชิงนะฮะสุริยนต์และน้องสาวเอาไป1คะแนนคุณต้องการอีกแต้มเดียวเท่านั้น
ครับ
เพื่อเป็นแชมป์ทีมใหม่เลย
ครับผม
ส่วนคุณยอมไม่ได้นะฮะโอกาสเลือกรถเลือกกุญแจอยู่ใกล้แค่เอื้อมนะฮะ
ค่ะ
พร้อมนะฮะข้อที่2มาเลยครับ มา6ตัวเลือกเช่นเคยครับ และผู้ท้าชิงครับสุริยนต์และน้องสาวจะได้เลือกสลับ1คู่ก่อน
3 กับ 2ค่ะ
3กับ2มา โอเคทีนี้แชมป์ว่ายังไง
2 กับ 3 ค่ะ
2กับ3เอาแล้ว นอกจากกวน ผมคิดคำอื่นไม่ออกเลย ทีมแชมป์เริ่มกวนตีนกันแล้วอันนี้เป็นปฏิบัติการทางจิตวิทยา
ผมกลับได้อีกรอบไหมครับคุณพ่อกลับได้อีกรอบไหมฮะ
อย่าทำอย่างนั้นเลยฮะสับไปสับมาฮะ เปลี่ยนเป็นยืนด่ากันดีกว่าถ้าอย่างนั้นเอาละข้อนี้ตั้งใจให้ดีนะฮะคุณต้องการอีกแต้มเดียวสุริยนต์และน้องสาวเพื่อขึ้นเป็นแชมป์ทีมใหม่
ครับ
คุณปล่อยให้เป็นอย่างนั้นไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
ขอแนวคำถามข้อ2แล้วครับโบโบ ใครที่ชอบดู หนังหรือดูละครเวทีน่าจะตอบ คำถามนี้ได้เป็นเรื่องเกี่ยวกับโรงหนังโรงละครเวทีในบ้านเรานี่แหละฮะ ปกติเนี่ยได้มีโอกาสไปดูหนังดูละครเวทีกันบ้างหรือเปล่าฮะ
นานๆทีค่ะ
นานๆทีนะแต่ความรู้ในข้อนี้สำคัญมากเพราะนั้นโบโบคำถามข้อที่2คืออะไรครับ คำถามง่ายมากโรงภาพยนตร์โรงละครที่คุณจะเห็นต่อไปนี้ ที่ไหนเกิดก่อนกันเก่าแก่กว่าเปิดก่อน ตบไฟอันที่เกิดก่อนเก่าแก่กว่าแล้วเปิดก่อนนะฮะตั้งใจให้ดีนะฮะระหว่าง โรงภาพยนตร์สกาล่ากับ โรงภาพยนตร์ลิโดฮะสกาโอ้ยเอาแล้วสกาล่ากับลิโด
ไม่ฉันไม่รู้
ผู้ท้าชิงได้ตอบนะฮะแต่สกาล่าเป็นคำตอบที่ทำไมหนึ่ง
ถู
เดียวทำไม
ก
ถูกครับผม
มันทำไม
ถูกครับ
มันคำตอบที่ทำไม
ถูก
ถูกครับ
มันทำไมเป็นคำตอบที่
ถูกต้อง ถูกต้องครับถูก
ผิดครับมันผิด ครับ ลิโดเกิดก่อนให้โยนแต้มไปกับทีมแชมป์ทันทีโอ้โห
ขอบคุณค่ะ
เอาแล้วผมบอกแล้วว่าตอบไวและต้องชัวร์มั่วเสร็จอีกฝั่งเลยนะฮะ ไปกันต่อเลยนะครับและระหว่างโรงภาพยนตร์ลิโด กับ เฉลิมกรุงครับศาลาเฉลิมกรุงเอาแล้วผู้ท้าชิงได้ตอบก่อนฮะ เหมือนข้อนี้คุณสองคนทั้งสองทีมดูลังเลสุดท้ายสุริยนต์ฟาดตูมไปที่ศาลาเฉลิมกรุงเลย
กระแทกไปครับ ครับ
ศาลาเฉลิมกรุงมันทำไมสุริยนต์มันทำไมหนึ่ง
ถูกครับ ขอให้ถูก
มันทำไม มัน
ถูกครับ
โอ้ผมเกลียดความขู่ของน้อง มัน ถูกต้องครับโอเค คะแนนกลับมาที่ผู้ท้าชิงนะฮะแชมป์คุณแพ้ไม่ได้นะข้อนี้คุณแพ้ไม่ได้ผมบอกแล้วนะฮะไปกันต่อเลยนะครับ และระหว่างศาลาเฉลิมกรุง เจอกับ
นั่นละสิคะแชมป์ขามาถึงขนาดนี้แพ้ไม่ได้แล้วนะคะแชมป์ต้องเรียกสติเพราะผู้ท้าชิงเขาใส่ไม่ยั้งงานนี้ใครจะอยู่ใครจะไปต้องติดตามค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 21 สิงหาคมกับเหตุการณ์สุดระทึกเมื่อผู้เข้าแข่งขันของเราคุณเพชรและคุณป๊อปสามารถต่อสู้และครองบัลลังก์แชมป์ไว้ได้ถึงสมัยที่ 3 ก่อนจะตัดสินใจไขกุญแจรถที่สะสมไว้และโชคดีทำแจ็คพอตแตกได้รถยนต์มิตซูบิชิมิราจไปครองทำเอาทั้งสองหนุ่มดีใจสุดขีดและนี่คือบรรยากาศของการรับมอบรางวัลแจ็คพอตโดยมิสเตอร์โมริคาสุโชกิกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์สประเทศไทยจำกัดค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยกับผู้โชคดีคุณพบกับคุณเพชรครับ สองท่านก็ได้ มิตซูบิชิมิราจ ซิตี้คาร์รถประหยัดน้ำมันนะครับเหมาะสมกับวัยรุ่นก็ผมขอสองท่านมีความสุขขับรถมิตซูบิชิมิราจเราเตรียมศูนย์บริการทั่วประเทศ200กว่าแห่งและเราดูแลคุณแค่ขับคุณพบกับคุณเพชรก็ไม่ต้องเป็นห่วง ร่วมบริการหลังการขายครับ
วันนั้นดีใจแบบกระโดดตัวลอยเลยฮะ ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจด้วยฮะไม่เคยได้รางวัลใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยฮะ
ขอบคุณทาง Mitsubishi Motors ด้วยนะครับที่ มอบรางวัลพิเศษพิเศษตรงนี้ให้นะครับจนเราได้โชคดีกันในวันนี้ครับ
ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีของเราอีกครั้งที่ได้รถสวยๆใหม่เอี่ยมขับกลับบ้านไปและผู้โชคดีท่านต่อไปจะเป็นใครอย่าลืมติดตามกันนะคะ
GOBANANAS.